สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ มาเล่นเกม 4 คน 3 คนกันค่ะ
วันนี้เราจะไปเล่นเกม 400-500 คน
เป็น 1 2 3 คน4 คนเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาเล่นนะคะ
เล่นสามคนอย่างน้อยก็มีคนเพื่อนเล่นง่ายอยู่ สวัสดี
วันนี้เราเล่น2คนนะคะกับน้องค่ะ เดี๋ยวเราจะเป็นคนเลือกก่อนนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ อันนี้คือเกมหนีผีนะคะ ให้เราหนีค่ะ ใครที่โดนผีจับก่อนค่ะ คือแพ้ค่ะ ใครที่โดนจับที่2ก็จะได้คะแนน1 ใครที่โดนจับที่1 ก็จะไม่ได้คะแนน
ก็ไม่ได้เลย
ใครที่โดนจับที่3ก็จะได้คะแนน2 ใครที่โดนจับที่สุดท้ายคือที่4นะคะ ก็จะได้คะแนน3เลยค่ะ จะได้มากที่สุดเนาะ อันนี้จะเป็นคะแนนหนีผีนะคะ เย้ เราชนะทุกคน เราเป็นสีฟ้านะ เราเป็นสีฟ้านะทุกคน เก่งมาก คือเราชอบเล่นมากๆเลยค่ะ จับไก่ค่ะ อันนี้นะคะ ใครที่จับได้เยอะที่สุดก็จะได้คะแนนค่ะ เราสีฟ้านะทุกคน ทุกคนจะไก่ตัวสุดท้ายแล้วใครจะได้อะเราหรือเปล่าหรือว่าใคร ไม่รู้อะ นี่จับได้เฉยอุ้ยเราได้8ตัวเราชนะ <laughs> โฆษณา โฆษณาทุกคน โฆษณาไม่เป็นไรหรอก มาเล่นกันต่อดีกว่าเนาะ เราได้6แล้ว เย้ เกมต่อไป อันนี้จะเป็นเกมวิ่งหนีระเบิดค่ะ เราต้องหนีระเบิดนะ เพื่อนก็จะเอามาให้เราแล้วเราก็ต้องหนีค่ะ เราจะได้ไม่ตายค่ะ เราตายก่อนเพื่อนเลย ทำยังไงอ่ะ เฮ้ย น้องเราตายแล้วทุกคนน้องเราสีแดง มันจะมีให้กดเร่ง นี่มันจะมีให้กดเร่ง เราไม่ได้เลย แต่เราก็ยังได้ยิบคะแนนเยอะที่สุดเพราะเราได้6อันนี้คือเกมปล้นทอง เพื่อนก็จะมาปล้นขโมยจากเราทุกคนคือแบบ ตอนเราเล่นเกมนี้ทีไรอะสีเขียวชอบมาปล้นเรา
นายเจ้าของกับปุ่นของผู้อื่น
อย่าเว้าถ่ายคลิปลง YouTube นี่ทุกคนน้องเรามาเอาของเราอะดูสิ คือมันผิดมากเลยนะ น้องที่น้องจะมาเอาอะมันไม่ได้ปะ อย่ามาช่วยไอ้สีเหลืองนะ ไม่งั้นนะมันออกไปได้แน่เย้เราชนะด้วยเย้ <laughs> เราว่าสีเขียวน่าจะได้ที่สุดท้ายเอาไม่ได้เฉยไม่ได้เลยวายวายวาย นี่คือเกมหนีค่ะให้มาอยู่ในที่ที่มันไม่มีสีแดงมันจะไม่ตาย นี่ทุกคนเราชอบเป็นแบบนี้อ่ะคือมันกดไม่ได้ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้อันนี้เป็นเกมในมือถือนะมันก็จะมีโฆษณาเยอะหน่อยใช่ไหมน้อง
ใช่แล้ว
อันนี้คือเกมหนีหินค่ะนี่หินมันก็จะตกหล่นหล่นหล่นลงมาค่ะถ้าโดนเราเราก็คือแพ้ค่ะ นี่เย้เรา ชนะอุ้ย
My character is green, let's go.
โฆษณาอีก แล้วทุกคน
I need to collect green bricks to build a bridge.
คือเราไม่ค่อยชอบโฆษณาเกมเมื่อกี้เลยอะ เราชนะอีกแล้วเย้
สีเขียวพูดช่วยอย่างเดียว
อุ้ยทุกคนน้องฆ่าเราอ่ะ มันเป็นน้องที่ไม่ค่อยดีเลยทุกคนดูสิ สรุปว่าเราได้15สีเหลืองน่าจะได้10เพราะมันได้บวก3นี่คือเกมต่อเห็ดค่ะ ถ้าเราตีหัวเพื่อนเพื่อนก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะเดินไม่ได้ค่ะ
เพื่อนก็จะมีดาวขึ้นหัว
ถ้าตอกเห็ดสีทองค่ะ ก็จะได้แบบ ได้เยอะค่ะ ก็จะบวกทีละ10ค่ะ เพราะว่าเห็ดธรรมดานะคะ จะบวก5ค่ะ แต่ว่าเห็ดสีทองค่ะ จะได้บวก10ค่ะ น้องดูน้องเราสิทุกคน คือมันมาแย่งเราไม่พอนะตอกเราอีกอะเราดาวขึ้นหัวเลย แต่ว่าเราก็ต้องตอกให้มันเยอะๆค่ะ จะได้ทอง
ดาบ
โอ้เห็ดทองค่ะ บางครั้งก็จะตีไม่โดนค่ะ ก็ตีแบบนี้เลย เสียงเห็ดมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ เพราะเราก็เล่นน้อยมากเลยน่า สีเขียวชนะแล้วเราก็ได้95ค่ะ ได้เยอะกว่าน้องเราอยู่หรอ ก็ได้16สีเขียวได้13สีนี้น่าจะได้12ค่ะสีเหลือง ใช่ไหมน้องทำไมแกได้น้อยจังอ่ะ อันนี้คือให้วิ่งหนีไดโนเสาร์ค่ะ ทุกคนเราจะตายแล้วเราจะตายแล้ว ทุกคนมันปากล่องอ่ะ
มันบ่เป็นไดโนเสาร์มันเป็นไดโนแหละ
มันคือไดโนเสาร์ทำไมแกโง่อย่างนี้เนี่ย
มันกับ มันเป็นไดโนเล่
บอกภาษากลาง บาปภาษาเรื่องนี้ ห่วย น้องเราตายก่อนเพื่อนเลยสงสัยมันจะเล่นเกมเมื่อกี้กากนะคะ เย้เราชนะด้วย ทุกคนคะ คลิปนี้ก็จะไปแค่นี้ลาก่อนค่ะ
ไม่ลาเลย